อืม โอเค สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Blox Fruits กันอีกแล้ว ห่างหายจากเกมนี้ไปอย่างยาวนานเนาะ ก็ไปฟาร์มมาจนเลเวลหกร้อยห้าสิบ อีกแค่ห้าสิบเลเวลเราก็สามารถไปโลกสองได้แล้ว เดี๋ยวเราจะบอกวิธีไปโลกสองกันแล้วกัน ก่อนแรกทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดทุกคนเลเวลประมาณเท่าไหร่นี่แหละ แล้วต้องไปเกาะที่เอ่อ น้ำลายย้อยละ เออตอนนี้เดี๋ยวเราขอบอกเลยสักอย่างหนึ่งก่อนนะ ความจริงอ่ะ ตอนที่เราเลเวลหลังจากที่เราสำเร็จกับเกาะเออเกาะเออ เกาะอะไรวะ อืม หลังจากที่เราสำเร็จ ที่เกาะเออ เกาะแม็ก นี่นี่ถ้าเกิดสำเร็จที่เกาะแมกมาความจริงอ่ะเอาความจริงอ่ะเราฟาร์มเกินเกาะแมกมาไปไกลมากไกลขนาดไหนให้ทุกคนลองคิดภาพดูแบบ แบบความจริงเราต้องไปเกาะมนุษย์เงือกก่อนไงแต่ว่าเรารู้ที่ไปแต่เราคิดว่าเลเวลเราต้องเยอะกว่านี้ใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็ไปดูคลิปมาไงว่าเราอยากต้องฟาร์มเกาะแห่งท้องฟ้าถึงเลเวลเท่าไหร่ ก็บอกว่าวิธีเขาบอกว่าให้ฟาร์มเกาะแห่งท้องฟ้าไปถึง เลเวลเออหก หก หกร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ว่าแต่ว่า quest อะมันอะอ่ายังไงดีอะ quest เริ่ม quest แรกของเกาะเนี้ย ที่เลเวลหกร้อยกว่าๆเนี่ย อืม มันเริ่มอยู่ที่เลเวล สองร้อยยี่เลเวลหกร้อยยี่สิบห้าเนาะ ทำให้เราได้เอาเลเวลหกร้อยยี่ เราก็เลยมาตอนหกร้อยยี่สิบห้าเนาะ ที่เขาบอกว่าให้ไปเออ ให้ไปตอนหกร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเรามาบอก ทำไมก็บอกว่า เออทุกคนให้ฟาร์มตรงนี้เนาะถ้าเกิดเราไม่ฟาร์มตรงเนี้ยเราจะทำ quest ไม่ขึ้นเนาะถ้าเราไม่ฟาร์มตรงเนี้ยพูดจริง ซึ่งที่พี่เขาบอกว่าให้ฟาร์มถึงเลเวล โอ้หกร้อยเจ็ดสิบห้าก็เพื่อจะมาฟาร์มกับเออเจ้าตัวบอสอะ เดี๋ยวบอสมันชื่ออะไรวะ ลืมชื่อมันแหละ เดี๋ยวเขาไปหาก่อนเดี๋ยวนี้ ที่อยู่ของบอสที่อยู่ของบอส เดี๋ยวมึงไต่กำแพงไป ตรงนู้นหรือเปล่านะ ที่อยู่ของบอสก็อยู่แถวนี้นี่แหละทุกคน โอเค น่าจะแถวแถวที่นี่แหละ ไม่รู้แถวไหนอะ แต่ว่าที่รู้บอสมันจะเป็นหนึ่งในเอ่อหนึ่งในพวกโจรสลัดลูฟี่เนาะที่มันจะค่อยๆปรับปรุงไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกที่แขนมันเป็นหุ่นยนต์นะเราขึ้นภาพไม่ได้เนาะเราขึ้นภาพไม่เป็น ไอตัวอะไรวะ ไอตัวไซบอร์กอะที่มัน มันชอบต่อเติมอ่ะนั่นไงนั่นไงที่อยู่บอส อ่ะนั่นไงเห็นบ้านตรงนั้นว่าบ้านที่อยู่ขอบสายฝั่งตรงเนี้ยเนี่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 ยที่เกิดบอสนี่แหละ ตรงนี้เลยที่เกิดบอส บอสมันเป็นไอ้ไซบอร์กเนาะโอ้ย แต่แปลงแล้วต้องใช้สิบห้า gem บอสก็เป็นไอ้ไซบอร์กตัวนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่าตอนนี้เราสู้ได้หรือเปล่าเนาะ เพราะเราเลยสู้ตอนที่เลเวลหกร้อย ห้าสิบไปแล้วเราสู้ไม่ได้เนาะ เออแต่ว่าถ้าเกิดผลโลเกียมสู้กับบอสตัวอะไรเนี่ยหรือว่าเออตัวตัวเกาะแมกมาบางตัวจะมีเกาะฮาคีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นเกาะที่จะขึ้นไปหาไคโนะพวกนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์มีฮาคีหมดเลย ไม่น่าพอสู้ได้เลยอุ้ย พอสู้ได้อยู่นะ แต่น่าจะตายแล้วแหละเพราะว่าฮาคีไม่เกียจ โอ้ใครตด เสียงดังปูดเลยตะกี้นี้ ได้ยินนะ อย่าคิดว่าฉันไม่ได้ยินเสียงตดแกนะ มันจะสีเขียวเลย วันนี้มันต้องเสียงระเบิดนี่ โอ้โหตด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  มันจะกระทาก เฮ้ยนี่ก็สู้ได้นะ ทำไมตอนที่เราอัดคลิปมันสู้ไม่ได้ก็ไม่รู้ ใช้หมัดต่อยเอาเออแบบนี้แหละอ่ะ ได้มาสิบกว่า เลเวลก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากเนาะ ซึ่งดูเงินเราเนาะเราก็ได้ซื้อง่ามเออ ง่ามขาวแล้วนะซื้อที่เกาะแห่งท้องฟ้า เอ่อที่เจ้าขายมันที่มันราคาหนึ่งล้านสองแสนแล้วก็ซื้อมาแล้วเนาะบนเกาะแห่งท้องฟ้า ซึ่งตอนนั้นเรายังเลเวลไม่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราสู้ชนะ เฮ้ยสักพักหัวบอลจะเกิดนะ เรา จะเดินฟาร์มต่อไปซึ่งเลเวลหกร้อยห้าสิบ เราก็สามารถมาฟาร์ม quest สองได้แล้วเนาะ quest สองมันก็ได้เงินเท่าเดิมนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่หวือหวาก็คือเลเวลเนาะ เลเวลมันจะได้มากขึ้นเนาะแต่เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าเซิร์ฟนี้มีแต่คนใช้ผลเทพๆแต่ความจริง เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีคนใช้ผล เป้าหมายของเราก็คือทำผลเออผลพระตื่นเนาะ ผลพระตื่นมันสามารถกระโดดลงหนักตู้ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ห้านาทีเลยโอ้ยเจ็บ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  ใช่ไหมเกใช่ไหมเกใช่ไหมต้นเหตุ ฆ่าทิ้งซะเลย สองลุมหนึ่งเหรอสองลุมหนึ่งเหรอสองลุมหนึ่งเหรอ คิดว่าจะชนะฉันได้ก็ฝันไปเถอะ ตอนนี้เลือดไปเยอะนะเอือตาย งั้นเราฆ่าคนนี้ เราออกเซิร์ฟดีกว่า ปิ้วออกไปเลย เรา บนเกาะเลเวลสูงๆทำไมคนมันเยอะก็ไม่รู้อ่ะตอนนี้ฟาร์มอยู่เกาะแมกมาก็มีคนค่อนข้างน้อยนะสงสัยช่วงนี้เขาฟาร์มเลเวลได้เร็วเหมือนเราเนาะ คือเราเล่นแค่เดือนสองเดือนน่ะ ดูดิ อุปกรณ์เต็มยศความจริงเรามีชุดหนวดขาวเนาะ แต่ว่าเราหยิบบนเกาะนี้ไม่ได้เนาะโห ไอการรูมรูม แบบรูม ผมก็ปิดดูมาแล้วถ้าเราเข้าดูมันก็จะหน้าจอสีฟ้าเนาะ วันนี้ค่อนข้างเท่นะเราไม่ค่อยยุ่งเลยกว่า ความจริงดูมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะมันจะเป็นผลแบบเล็กๆอะ ในในในการ์ตูนเนาะมันจะเล็กๆจริงๆอะ มันมันไม่ใหญ่ขนาดนั้นอะแต่ แต่
สวัสดีทุกคนก็พบกับช่อง Preem Sun tv กันเช่นเคยแล้ววันนี้ก็จะมาเล่นเกม Obby
พี่แล้วก็อัดคลิปเหมือนกันเนาะ
Obby นั่นเอง
ซึ่งเวลาเราเข้าดูมันก็
เกม Obby ชื่อเกมที่เราไม่รู้แต่เราจะมาเล่นกัน
เออแต่ว่าเราสามารถทำ
ซึ่ง
Easter egg ตรงนี้ได้ด้วยเนาะ
ฮะเราจะให้ดู
ยันเนี่ยบันไดตรงนี้เนี่ยมันเอียงใช่ไหมให้เอาให้ล็อกหน้าจอไว้แล้วก็ อันนี้แล้วก็กดตรงนี้นะแล้วก็แล้วก็เคลื่อนที่โดยพริบตามาตรงนี้เลย แล้วก็เป็น Easter egg ของเกมเนาะเออ
เดี๋ยวเธอไม่ได้นะ
ถ้าว่ายน้ำเขาก็สวยดีนะนี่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  ถ้าจมน้ำเขา โอ้ ก็ตายก็ตายก็ตาย เหลือแค่นิดเดียวเอง
โอเค
โอเค
มันเป็นเกม Obby นะทุกคน
ค่าหัวของเราก็เป็นหลักล้านแล้วเนาะ ล้านสี่
สวัสดีทุกคนก็เดี๋ยวเอ่อบอกใหม่แล้วกัน ก็คือตอนนั้นเนี่ยเราก็
อืม
เอ่อ พวกกับช่อง Preem Sun tv กันเช่นเคย วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Obby นั่นเอง
แล้วเรา
ซึ่งเกม Obby นะ
ก็จริงมันมีดาบอีกอันนึงเนาะที่สามารถซื้อเป็นเกาะแมกมาได้ ซึ่งแล้วก็ตอนที่เรากำลังนั่งดู YouTube อยู่แล้วก็มีเด็ก
โอเคแต่
ความจริงตอนแรกเราก็ไม่ชอบเล่นเกมนี้แหละ
แต่ไม่ใส่ชื่อเกม แต่ไม่ใส่ชื่อ
มีความจริงตอนแรกเราไม่ค่อยชอบ เกมนี้แหละแต่ว่าเราติดงอมแงมที่คนหนึ่งไงที่เขาเล่นเกม Blox Fruits แล้วทีนี้ผลตื่น แล้วตอนนั้นเราก็เราเข้าเกม Blox Fruits มาโอ้โหสนุกขึ้นเยอะเลย กับตอนที่เราเล่นมาใหม่ๆเนาะ เพราะตอนนั้นเราเจ็บใจเรื่องความจริงเมื่อก่อนเราเคยได้ผลแสงมาเนาะคือเมื่อก่อนตอนนั้นน่ะเราอ่ะครอบครองผลระเบิดอยู่ไงแล้วทีนี้มีคนใจดีให้ผลแสงกับเรามา
โอ้ เราก็ติดที่เหมือนกันเลย อืมกากเลย
ใช่ไหม มีคนใจดีให้ผลแสงมาแล้วไงต่อรู้ไหม เราอ่ะจะพี่เราก็เข้าเซิร์ฟมาใช่ไหมพี่เราให้ทดลองเราก็ ง้อพี่เราให้เล่นด้วยเนาะเพราะว่าอยากรู้ว่าพี่เราชอบหรือเปล่าประมาณนั้นแหละ
เราไม่ชอบ
ใช่ไม่ชอบพี่เราไม่ชอบเนาะ พี่เราไม่ชอบเก็บ Blox Fruits แล้วตอนนั้นเรากำลังซื้อผลให้ใช่ไหม แล้วทีนี้อ่ะเราอ่ะกะจะซื้อให้พี่เราแล้วทีนี้ข้างพันบาทเงินเราพอมีเราก็ซื้อกึ๊ก แต่ว่ามันเป็นการซื้อให้ตัวเองไงทำให้มันเขาเปลี่ยนผลเราไปอย่างสิ้นเชิงจากผลแสงให้กลายเป็นผลระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเนาะ เหมือนคน
ขนม
ซึ่งเป็นผลที่กากที่สุดแล้ว
ไปแล้
ซึ่งเราก็
ว
ซึ่ง รู้ไหมทำไมนอกจากดูจากคลิปก่อนๆเราก็จะรู้เนาะว่าทำไมเราได้ผลผ่ามาก็เพราะว่าเราใช้เทคนิคเซียนกระสุนวงจักร
ว้าว มันใช้กัน
ไม่ใช่หรอก มันก็เป็นแค่เทคนิคเออบอลกิงกีโอ้บอลน้ำแข็งเนาะ ตามเขาไปด้วยดีกว่า ไอ้ไอ้เขาขึ้นด้วยเขาขึ้นด้วยเขาขึ้นด้วยเออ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 
รีบมา
เออ โอ้เขาไม่ฮาคิเกาะเกือบทั่วตัวเลยเนี่ย เขาจะไปไหนอ่ะเขาไปด้วยเขาไปด้วย
หัวร้อน
ผลน้ำแข็งมันก็จะดีนี้เนาะก็คือเราไม่วันตกน้ำยกเว้นมันตักบัก ไม่ดีละเก่งใจโอ้ยโอ้ยอย่ามาหักกันแบบนี้เด้เจ้าเบคอนเอ๋ย
อุ้ย หัวร้อน
ซึ่งดาบนี้ก็เป็นดาบ legendary เนาะ
แต่ไม่เป็นไรไม่ได้
เราไปฟาร์มมาจนได้ดาบ legendary ทั้งสามอันแล้วเนาะคือถ้าเกิดเราจะหาเออ mythic เนี่ยดาบ mythic เนี่ยเราต้องเติมเออพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เนาะ
โอ้ขายแล้วก็ที
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตกแล้วนะเพื่อน เพื่อนจะไปไหนอ่ะเอือเอือ
มันมีกี่ด่านนะทุกคน
เอือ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 เอ้ย
เรามากัน อีพี สองนะเพราะว่าเราคิดว่ามันต้องมีด่านเยอะมากๆเหมือนแบบรูปมันเกี่ยวกับไมค์คราฟอะเออ
เออเขาเขาชวนเราขึ้น แล้วก็คือคู่หูคู่แขน ซื้อผลให้เพื่อนอย่างนี้
โอ้ย มีคนเห็นแฟน
รับจ้า
โอ้ย
อันนี้คือกลุ่มเราเนาะคือหาที่เกาะดู
อะไร
เกาะเพื่อนดิเกือบตัวตัว
อ้า
อย่าเดินมาแบบนั้นดิเจ้าเบคอน เพื่อนใหม่
ฮะเราไม่โดนอะไรเลยนะ
เพื่อนเก่าเพื่อนคู่เพื่อนแกน จะเบคอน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 เอ้ย
ฮะ
จะเบคอนจะเบคอนจะ
โอ้ขอโทษ
ตุ๋ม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 
ฮะ
ตุ๋ม เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เหมือนเขาน่าไปเกาะสกายทรีป่ะสกายทรีมันเกาะหนึ่งดิสกายทรีมันเกาะท้องฟ้าเอ้ยเว้ยจะตามไม่ทันแล้วนะมันเริ่มบักเลยมันเริ่มบักแล้วมันเริ่มออกห่างจากเกาะแล้ว อยู่ในโอเคเออไปกันต่อ
อาจจะมี อี พี สองนะทุกคน
โอ้โหเพื่อนไปอย่างเร็วเลย เอ้ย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 เหมือนเพื่อนจะมีฮาคิอยู่ตรงเท้าเนาะ เพื่อนน่าจะเป็นฮาคิสายเท้าเนาะแต่เราฮาคิสายมือเนาะเอ้ย
โอเคไปทางนี้แล้วไงต่อ
ซึ่งมันมีเออแบบมนุษย์เงือกด้วยนะแบบเออ
อ๋อไม่มีต่อเหรอ เหมือนตอนนี้เราจะอยู่ในถ้ำนะทุกคน
ฝ่ามือมนุษย์เงือกอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นแหละมันจะมีฝ่ามือที่มนุษย์เงือกซึ่งซื้อกับจินเบตัวสีเขียวเนาะ
โอ้ย
ซึ่งอยู่ในโลกหนึ่ง
เอาเกือบผ่านแล้วเว้ย
ซึ่งมันอยู่ในโลกหนึ่งเนาะให้ไปที่เกาะเออเกาะมนุษย์เงือกเนาะ ถ้าเราไปเกาะมนุษย์เงือกเสร็จแล้วเนี่ย ให้ไปหากำแพงเกาะมนุษย์เงือกแต่ละจุดแต่ละจุดไปเนาะ มันก็จะมี
อันนี้ยังไม่ อ๋อใช่ไง
ไม่ดีและเกรงใจตาย
ไปไป
ซึ่งมันมีสามโลกเนาะตอนเนี้ย
เดี๋ยวถ้าเขาก็มาสวยนะ
ตอนนี้มันก็มีสามโลกนะ ซึ่งโลกสามเนี่ยมีเกาะเต่าด้วย ส่วนพระเราดีกว่าเยอะเลย ก็แช่แข็งตัวเราเลย ได้เพื่อนใหม่อีกแล้วได้เพื่อนใหม่
โอ้ย
เกือบพานเนาะก็เพราะสันใช่ไหม
อ๋อ ฉันอยากมาเล่นด้วยเหรอ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ วันนี้จะอัดสอนเกมดีไหมนะหรือไม่ดี
ทำไมเนี่ย
รอนก่อนนะเดินจอยเซลเข้าไปวันนี้จะอัดสองเกมพร้อมๆ
นี่จะเตะยี่สิบแปดแล้ว
อ่าแล้วก็เกมที่สองเนาะ เกมที่สอง พิมพ์พิมพ์รอกันก่อน stage ยี่แปดรอนก่อน พิมพ์รอกันก่อนได้เปล่าล่ะ
ไม่
ก็กัน
พอกัน พอนะไม่เก่งออกบี้
จะ reset ก่อนจะติดจะติดตาย รอนก่อนฉันเก่ง obby จะตายอย่ามาดูถูกซันนะ
เนี่ยดูถูกแล้วไง
เกมบ้าอะไรวะเนี่ยมีเกมสิบเจม
แต่ภาพเขาก็สวยอยู่นะเหมือนแบบเราเล่นมาค่ะ ผสมมาครับผสม
โอ้
เสื้อ
รอนก่อนนะ
เออ
ที่จะไปมันก็ไปไวไวนะ เฮียเฮียเฮียเอ้ยโอ้ยมันทีเดียวตายนึกว่าเลือดมันหายไปทีละหลอดอะ ฉันพยายามรีบไปหาพีมอยู่จนจะชวนพิมเล่นเกมนี้ แต่พิมเล่นอยู่แล้ว เดินก่อนนะ จุ๊บจุ๊บ สามเสาหลัก ผ่านมาแบบชิวๆก็ยังชิวๆสิวๆอยู่ ชิวชิวสิวสิวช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 ิว ชิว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  ชิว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  ชิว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  ชิวชิวสิวสิวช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 ิว เขาบอกให้ขึ้นไปขึ้นสูง เกือบตกตะกี้ดี เฮ้ยพิมพ์ได้รอทันจริงวะเนี่ย ชิวชิวสิวสิวแต่ดีนะเกมนี้กระโดดได้อะ ไม่เหมือนเกม พี่อยู่ด่านเดียวไหร่ สามห้าเหรอ สามสองหรือสามห้า สามพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย สามพัน พิมพ์รอก่อนนะนะ รอฉันก่อนนะ ฉันเก่งเลยก็บี้จะตายแป๊บเดียวก็ผ่านด่านที่วินใช้เวลาเป็นชั่วโมง แล้วพิมพ์อยู่ด่านอะไรรอฉันด้วยนะ สามสิบห้าด่านที่สาม อันอยู่ด่านที่สิบห้า อีกแค่สิบด่านเอง นิด รอก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปช่วย เดี๋ยวฉันช่วยทำเทคนิคให้ มันลื่นเหรอลื่นมันก็แทบไม่ไหวแล้วนะ ลื่นนิดนึงเหรอ มันตายเหรอ เฮีย เฮีย ลงไปพร้อมกัน เตรียมตัว เฮีย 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 เฮียปิดคลิปเลยกว่า